นี่เธอ นี่เธอ 我知道，我知道。哎呀，对不起，
还珠格格。
คือ คุณอย่าทำอย่างนี้
ผมรับไม่ได้อ่ะ ที่อยู่ดีๆก็ดูเป็นคนโง่ขนาดเนี้ย ผมเคยเป็นนักเล่นเกรดเอมาก่อนนะ
คือ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าเขา
我操！我操！เลิกพูดถึงเขาสักทีได้ไหมอ่ะ
นี่ คุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหมคุณไม่เห็นหรอว่า คุณเลือดไหลหมดแล้วอะ
แต่เขาได้สัมผัสถึงริมฝีปากของคุณ
哎呦！